สวัสดีค่ะ พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหวทางการศึกษา Kkn5weekly ประจำวันศุกร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สพป.ขอนแก่นเขต ห้า ดำเนินการทดสอบพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สสวท นายทองสุขเกลี้ยงพร้อม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า เป็นประธานกรรมการ พร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ที่ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการดำเนินการทดสอบ ตามโครงการพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สสวท ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการทดสอบดังกล่าวเป็นการทดสอบเพื่อวัดพัฒนาการอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ นักเรียนระดับประถมศึกษาชั้น ป สี่ ถึง ป หก จัดโดย สสวท การทดสอบครั้งนี้ใช้ห้องประชุมม่านแพรชมพู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า เป็นสถานที่สอบ สพป.ขอนแก่นเขต ห้า จัดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า นายยงยุทธพรหมแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ห้องประชุมหลวงพ่อสายทองเตชะธรรมโม โดยโครงการดังกล่าว จัดขึ้นเพื่อให้บุคลากรในสำนักงาน ได้สะท้อนปัญหาการทำงานในรอบปีที่ผ่านมา และระดมความคิดเพื่อหาวิธีแก้ไขและพัฒนางานให้เกิดประสิทธิภาพ ในส่วนงานที่ประสบผลสำเร็จแล้ว สามารถถอดประสบการณ์เพื่อใช้เป็นองค์ความรู้ หรือ knowledge management ในการนำเสนอ
มีทักษะที่จำเป็น ของโลกในศตวรรษที่
และถ่ายทอดให้กับบุคคลอื่น
มีองค์ความรู้
นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับภาระหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบต่อไป
มีทักษะมีเทคนิค มีวิธีการใหม่ๆในการ ปฏิบัติงาน ในการที่
พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหวทางการศึกษา Kkn5weekly ในรอบสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ